สวัสดีครับคุณพึ่งนภาครับคุณจิรชาตาครับ
ค่ะ อาจารย์ก็เป็นไปตามก่อนหน้านี้นะคะ ที่ทางการไทยบอกว่าจะกลับไปดูชีวิตชาวอุยกูร์อีก แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็นำสื่อเนี่ยไปด้วยหลายสำนักด้วยกัน แต่ว่าอาจารย์เขาจะทำอย่างไรที่ในการเดินทางเอาสื่อไปด้วยเนี่ยจะให้มีการผ่อนคลายมากขึ้นจากนานาชาติ ควรจะจีนควรจะเปิดให้เราได้ดูและเห็นขั้นตอนแล้วก็กระบวนการอะไรบ้างอะคะ
ครับ จริงๆต้อง เจรจากับจีนใหม่นะครับหลังจากที่มีมติออกมาจากรัฐสภายุโรปแล้วก็จากทางสหรัฐในเรื่องการขึ้นบัญชีเจ้าหน้าที่ของไทย
ค่ะ
ในงานด้านความมั่นคงซึ่งจะทำให้เรามีปัญหามากกว่าเท่าที่เราประเมินไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นการเจรจากับจีนในรอบใหม่ซึ่ง อาจจะไม่ทัน เวลาที่เดินทางนักนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องมองไปถึงข้างหน้าว่าที่เราจะได้เข้าพบ ตามที่รัฐบาลแจ้งว่าอาจจะไม่กี่คนนะครับอาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ สี่ห้า คนใน กลุ่ม สี่สิบ คนที่เราส่งไปในรอบนี้แล้วก็อีกสักหนึ่งหรือสองคน ที่อาจจะมาจากหนึ่งร้อยเก้าคนในเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่เราส่งไปเนี่ยไม่ไม่ถือว่าเพียงพอนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
ในเงื่อนไขของรัฐสภายุโรปข้อหนึ่งเนี่ยเขาต้องการให้เราแจ้งสถานภาพของเนี่ยชาวอุยกูร์ทั้งหมดนะครับ
อืม
ที่เราส่งไปถ้าเราส่งไปได้แล้วเราตรวจสอบสถานภาพได้สถานการณ์จะดีกับเรามากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลที่จะกลับไปเจรจากับจีนใหม่นะครับ
ค่ะ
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 แล้วก็ ไม่ว่าจะขอร้องกดดันหรือว่า แลกเปลี่ยนกันว่าสถานการณ์ตรงนี้ของเราค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดนะครับแล้วก็
ค่ะ
กับหลายประเทศ
ค่ะ
เกินกว่าที่เราได้ประเมินไว้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับหลายท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงการเจรจาการค้าเสรีกับทางสหภาพยุโรปนะครับเรากำลังจะติดบัญชี
อืม
รายชื่อประเทศที่อาจจะต้องมีการขึ้นกำแพงภาษีกับเรากับสหรัฐเป็นต้นนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานว่าคนไทยต้องการให้
ค่ะ
มีการส่งกลับผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายครับ
ค่ะงั้นอาจารย์มองว่าการที่เดินทางไปคราวนี้เนี่ยไทยก็ไม่น่าจะได้รับประโยชน์อะไรหรือว่าไม่น่าจะทำให้แรงกดดันที่มีนานาชาติมีต่อเรานั้นน้อยลงไปอย่างนั้นหรือเปล่าอะคะ
ค่ะ
ครับครับคือ มีความเชื่อซึ่งอาจจะไม่ตรงนะครับว่าเราอยู่ภายใต้อิทธิพลของมหาอำนาจอย่างเช่นประเทศจีนในบางเรื่องนะครับการแถลงการของรัฐบาลจีน
ค่ะ
ในรอบไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาในเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้ความเข้าใจตรงนั้นของทางยุโรปของทางสหรัฐนะครับ
ค่ะ
ตรงกับความเป็นจริงความเข้าใจทางการเมืองระหว่างประเทศเป็นคนละเรื่องกับข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่าก็จะมีผลกระทบกับเราพอสมควรแล้วก็ต่างประเทศก็มีสิทธิ์คิดอย่างนั้นนะครับว่าเขาไม่ไว้ใจจีนในเรื่องความปลอดภัยนะครับเขาอาจจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับว่าชาวอุยกูร์เหล่านี้ไม่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าของจีนก็ต้องยืนยันนะครับแล้วก็จริงๆจีนก็เปลี่ยนไปเยอะในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาประเทศจีนก็เปิดเป็นสากลมากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โดยทั่วไป หลายมณฑลนะครับ การปฏิบัติกับชนกลุ่มน้อยก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องภายในประเทศเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของแต่ละประเทศแต่ของไทยเองเนี่ยจำเป็นต้องปกป้องดูแล
อืม
ผลประโยชน์ของคนไทยนะครับระยะสั้นเนี่ยความปลอดภัยของไทยที่จะทำงานร่วมกับนะครับกับสหรัฐนะครับจริงๆแต่ละปีเนี่ยสหรัฐก็จะร่วมมือแจ้งเตือนเราเกี่ยวกับกระบวนการผู้ก่อการร้ายสากลที่เคยมาเคลื่อนไหวในประเทศไทยนะครับแล้วก็ถูกจับได้ไปหลายคนในฮัมปาลีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คงจะจำได้นะวิกเตอร์บูธของรัสเซียคนเหล่านี้ถูกจับได้เพราะว่าสหรัฐกับพันธมิตรแจ้งเตือนว่าคนเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยการ
ค่ะ
ประกาศนะครับไม่ให้เราทำงานกับทางสหรัฐในเรื่องเหล่านี้ไม่ให้เราเดินทางไปประชุมไม่ให้แล้วในที่สุดแล้วทางสหรัฐก็อาจจะไม่ได้เดินทางมาประชุมกับเรานะครับ แบบเดิมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะเกิดปัญหาขึ้นมา เพิ่มเติมนะครับจากเรื่องของ การค้านะครับที่จะต้องมีการเจรจาต่อต่อรองกันอยู่แล้วครับคุณพึ่งนภาครับคุณจิรชาตาครับ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์แล้วถ้าถ้ามองในเรื่องของการเดินทางไปครั้งนี้ที่กำลังจะออกเดินทางกันคืนนี้แล้วด้วยค่ะ อาจารย์ถ้ามองในแง่ของเจ้าหน้าที่รัฐเองหรือกระทั่งสื่อมวลชนที่ก็ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ต้องเลือกมาด้วย เราก็ต้องเลือกไปเองด้วยเนี่ย แต่ว่ามันจะทำยังไงให้ได้ภาพที่มันดูแล้วมีความโปร่งใสมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อเป็นการปกป้องตัวเราเองด้วยว่าไม่ได้ไปเป็นตราประทับให้กับเขานะคะ
ครับในอดีตก็มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมการแล้วก็ได้ตัดสินใจในระดับกระทรวงในในระดับทบวงในระดับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในระดับกระทรวงการต่างประเทศก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะทำอย่างไรภายในวันนี้ก็ต้องให้ผู้นำของสองประเทศคุยกันโดยตรงนะครับ
อืม
แล้วก็มีการสั่งการลงมาซึ่งก็เคยมีเกิดขึ้นในหลายกรณีนะครับเมื่อสั่งการลงมาจากข้างบนโดยตรงจาก ประธานาธิบดีและผู้นำของจีนในระดับสูงสุดนะครับสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องสื่อสารโดยตรงไปยังจีนแล้วก็บอกว่าขณะนี้สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมอย่างที่จีนเขาเตรียมการต้อนรับเรานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถรอได้นะครับคนที่เดินทางกลับไปยังมณฑลต่างๆแล้วซึ่งก็เป็นระยะทางหลายพันกิโลนะครับก็อาจจะ กลับมาพบเราในรอบที่สองที่เราอาจจะเดินทางไปใหม่ในรอบสามเดือนหรือหกเดือนเงื่อนไขเหล่านี้จะทำให้เราสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองนะครับปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยนะครับได้ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือว่าทางสหรัฐนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับก็จะต้องทำในระดับสูงสุดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับเจ้าหน้าที่โดยปกติขณะนี้ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ขั้นตอนการเดินทางการเตรียมตัว พร้อมหมดแล้วนะครับและชาวอุยกูร์ประมาณ สี่ห้า แล้วนะครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็จะเป็นไปตามความเข้าใจของสหภาพยุโรปว่าที่เหลือจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์คะนอกจากว่าไทยจะต้องไปพูดคุยกับจีนอีกแล้ว
ค่ะ
คือต้องมีการเจรจากันใหม่ว่าจะทำยังไงได้บ้างให้ให้ภาพลักษณ์เนี่ยการที่จะส่งกลับไปเนี่ยให้ชาวโลกนั้นได้เห็นนะคะ อาจารย์มองว่านอกจากจีนเนี่ยออกโรงปกป้องไทยในส่วนหนึ่งที่ออกมาพูดไปแล้วนะคะอาจารย์ว่ายังควรมีอะไรอีกบ้างที่จีนเนี่ยควรจะทำให้เรา เพราะว่าเราเนี่ยก็รับหน้าแทนจีนอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับจริงๆก็ต้องคุยกันนะครับกับจีนว่า หลายเรื่องเนี่ยเราอาจจะต้องมีบทบาทนำนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับขณะนี้จีนได้ดำเนินการเชิงรุกกับแทบทุกประเทศคล้ายๆกับสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าจีนก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของเขานะครับแต่การพูดคุยกันบนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ผู้นำระดับสูงที่มีความใกล้ชิดกันในอดีตนะครับก็จะสามารถทำให้เราปรับแนวทางการทำงานของจีนนะครับภาพลักษณ์ของจีนที่เข้ามาบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องตามแนวชายแดนของไทยหรือหรือในประเทศเมียนมาก็ถูกมองด้วยความเข้าใจอาจจะคลาดเคลื่อนจากทางตะวันตกนะครับว่าประเทศเราเนี่ยอยู่ภายใต้กำกับของจีนแล้วเราไม่ต้องการไปอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็ต้องบอกจีนให้ชัดเจนว่า
อืม ค่ะ อืม
จะเสียหายทั้งกับเรากับทั้งกับจีนครับ
ค่ะเท่ากับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงโอกาสที่เราอาจจะมีแต้มต่อบ้างอยู่เหมือนกันในการที่จะพูดคุยเจรจากับจีนเพื่อให้ได้ประโยชน์กับประเทศมากขึ้นนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับจริงๆทั้งจีนทั้งสหรัฐทราบดีนะครับว่าผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศจะดีที่สุด
ค่ะ
ถ้าไทยมีจุดยืนที่สมดุลอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นประเทศไม่กี่ประเทศนะครับที่สามารถพูดคุยกับทางทั้งจีนและสหรัฐและเป็นเคยเป็นพื้นที่ที่ทำให้สองประเทศที่มาคุยกันแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปตอกย้ำหลักการนี้นะครับไม่ใช่ตอกย้ำหลักการเป็นมิตรประเทศอย่างเดียวแต่ว่าจุดยืนที่สมดุลนะครับที่เราจะไม่เข้าไปเป็นเครื่องมือของประเทศใดประเทศหนึ่งเพื่อเผชิญหน้ากันแล้วเราเคยสามารถทำได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
จุดยืนค่อนข้างแตกต่างจากหลายประเทศที่ผ่านมาครับ